พระเอกดังโบกมือลาช่องสามหลังอยู่มานาน สิบห้า ปี น่าเสียดายมากๆ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกดัง บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ นักแสดงที่โด่งดัง มีผลงานสร้างชื่ออย่าง สี่หัวใจแห่งขุนเขา รอยมาร โดยบอยปกรณ์เข้าวงการครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องสาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล่าสุดทำเอาแฟนๆใจหายบอยปกรณ์โบกมือลาไม่ต่อสัญญาช่องสาม หลังอยู่มานานถึง สิบห้า ปี โดยบอยขอผันตัวเองไปเป็นฟรีแลนซ์ เนื่องด้วยอายุและความรับผิดชอบที่มากขึ้น แล้วก็อยากไปลองอะไรใหม่ๆ ผู้ใหญ่ก็มีเรียกไปคุยบ้าง แต่เราตัดสินใจแล้ว แต่เป็นการจากกันด้วยดี ทางช่องสามเขายังให้โอกาสผม หรืออยากจะเรียกผมไปทำงานอะไรก็ยินดีเสมอ ส่วนค่ายอื่นยังไม่ได้มีติดต่อมา เพราะไม่ค่อยมีใครรู้ แต่ปีหน้าก็จะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งหนังเรื่องหนึ่ง แต่ยังบอกไม่ได้ว่าช่องไหน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ